สวัสดีครับ ผมนายแพทย์เปี่ยมโชค ชลิดาพงศ์ สำหรับเบต้ากลูแคน ชื่อของมันอาจจะไม่คุ้นหูพวกท่านหลายคน ความสำคัญของเบต้ากลูแคนอยู่ตรงไหน ความสำคัญของเบต้ากลูแคนคือ เป็นสารอาหารที่ได้จากยีสต์หรือเห็ด ซึ่งสารตัวนี้สามารถกระตุ้นความสามารถหรือการทำงานของเม็ดเลือดขาวได้เป็นอย่างดี เขาพบว่าเม็ดเลือดขาวจะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงขึ้น 30-50% เมื่อได้รับสารเบต้ากลูแคน ทำไมภูมิต้านทานจึงมีความสำคัญ ตอนนี้ถ้าคุณมองไปในโลกปัจจุบัน คุณจะพบว่าโรคระบาดโควิด-19 ทำให้คนตายได้ 4-5 ล้านคนทั่วโลก คุณจะไม่เป็นอันตรายจากโรคระบาด คุณก็ต้องมีภูมิต้านทานที่ดี ภูมิต้านทานที่ดีก็ต้องมีเม็ดเลือดขาวที่ดี เม็ดเลือดขาวจะทำงานได้ดีมาก ต้องมีเบต้ากลูแคนเป็นตัวช่วย เพราะฉะนั้นเวลาคุณเอาเบต้ากลูแคนมากิน เม็ดเลือดขาวคุณจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งหนึ่งที่จะเห็นชัดตอนนี้ก็คือป้องกันโรคติดเชื้อ ให้คุณมีโอกาสเป็นอันตรายน้อยลง รุนแรงน้อยลง และถ้าคุณมองระบบภูมิต้านทานให้ออก คุณจะพบว่านอกจากโรคติดเชื้อแล้ว โรคมะเร็งก็เป็นเซลล์ผิดปกติที่เป็นหน้าที่ของเม็ดเลือดขาวในการทำลาย เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีภูมิต้านทานดี เม็ดเลือดขาวคุณทำงานดี จากการที่คุณได้ทานเบต้ากลูแคน โรคติดเชื้อและโรคมะเร็งก็จะมีโอกาสเกิดกับคุณลดน้อยลง การลดความเสี่ยงของเราในโรคทั้งสอง ในโรคทั้งสองชนิดนี้ ผมว่ามันเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งเลย ตอนนี้ของคนในโลกปัจจุบัน คุณก็ควรให้ความสำคัญกับเบต้ากลูแคนด้วย